แล้งคักแล้งแน่เนาะ แห้งแต่ตกฝนก็บ่ตก สิ่งหลายตัว บ่พออ้อย อ้อยก็แล้งบ่พอขึ้นได้เนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้พาทุกคนมามาสอนจักสิได้อิหยังเรามาท่าเบิ่งกันเลยจ้ะ
สอนจังซี่ครับเอียงสิเออ
หลานคนสอน
อย่าให้มันถึงขี้ตมเด้อ ย่างเร็ว
แดดร้อนร้อน แต่ว่ากุ้งกุ้งหรืออิหยังเต้นนั่นคือหลายอยู่เดะ
ซิวซิว
ปลาซิว
ย่างลงมาอีก
เดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งกันเลยว่าสิได้อิหยัง ได้อิหยังเอาอันนั้นล่ะ
ผมมาผมมา
เป็นตาหลายอยู่เดะปลาซิว โอ้ย มันร้อนมัน
ผมมาผมมา
ขึ้น กล้องสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ
เล่นมัน
เรามาเบิ่งกันเลยว่าได้อิหยัง
อย่าดึงขึ้นโคกนี่ล่ะสะบัดก่อน
โอ้ย เอิ่นปลาซิว
ซิวขึ้นโคกดีกว่า
ตัวใหญ่อยู่เดะ ตัวใหญ่อยู่เดะปลาซิว
เต็มโคกหมดเลย
โอ้ เต้นขึ้น
เลยบ่ติด แนวมาใส่ พ่อมันยางสาโพด
เอ้า ก็ขี้ตมหลายอยู่บ่
โบ
เอ้อมันก็ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วตั่วแต่ว่ามันเต้นหลายหลายเนาะ
โอ้ยว่ายังซ้ำนี่ สอน
พู้นมันเต้นอยู่พู้น
ว่าเอาคุมาเก็บกุ้งฝอยเอาอยู่บ่
คือตัวน้อยแท้ กุ้งมีแต่กุ้งฝอยตัวน้อยน้อย
ปล่อยมัน ต้องไปสอนคือไปทั้งพุ่งพุ่นมันแคบ
แต่ว่ามันหลายอยู่เด้อเนาะที่มันลอยน้ำน้ำ
หลาย คนยางสามันทันมัน
ปลาซิวก็ตัวใหญ่ๆ
หน่อยถ้ากุ้ง
บ่ต้องเอามันดอกตัวมันน้อยหลาย
คนนั้นเนี่ย
กุ้งมันน้อยโพดเฮ็ดกุ้งเต้นแล้วพอสินี่ ต่อเลยจ้ะ สิได้บ่เที่ยวนี้ หลายหลายเนี่ยปลาซิวมันเต้น ข้างล่างอย่าให้ลอยไหมอย่าให้ไหม้ลอย มันขี้ต้มหลายมัน
เหลือพอสามตัวดอกเบิ่งแล้ว
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น อ่ะขึ้นแล้ว อีหยังวะนี่ เบิ่งกับปิงเข็มเห็นบ่กับปิง กระดึบกระดึบ
ถ้าสอนดีๆกุ้งนี่เก็บได้หมดเลย สอนจงขี้ตมขึ้น
สอนจังได้ดีบ่ดีไผสิมีแห้ง
มันต้องยกให้วิดขี้ตม
ลาก เอ้ยเสียวเสียว เสียวกระปิงไว้
อันนี้เดี๋ยวเอาลงขี้ตมมันก็
มันแม่กุ้งตัวใหญ่ๆมา
มันสิตายปะ
ปลาคอปลาซิว
ซิวต้องหลายบ่ติด ติดแต่ขี้ตม แล้วบ่ยางก็บัดนี้
น้ำมันขุ่น น้ำขุ่นปลามันร้อน น้ำน้อยหน้าแล้งเบิ่งนะ แตกระแหง มีแต่ปลาตัวน้อยจ้ะปลาตัวใหญ่ เขาเจ้าน่าสิเอาไปกินแล้ว
ยกวะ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  กระสะบัดมาวะทั้งพุ่น
จักตอมเข้ามา แยงมันยาวมันหนัก
มันว่าทั้งมันมีแต่ขี้ตมเลย
ย่านกระปิ้งเด้กล้าเก็บ เสียว เสียวมือ เอาลงไปพุ่นมีกุ้งมีหยังโยน ไป ไปอีหยัง โอ๊ย คนบ่ได้สอนก็ยัง เศร้าแหบๆอยู่นี่คนสอนสิส่ำใด แค่ย่างนำก้นเขาก็เมื่อยแล้ว
สอนมันยางสามท่านกินดอก
มันสิเอาแรงใส่ย่าง
เอาหลากหดจุหดจิตตม ปลาซิวบ่แม่นน้อยๆ
ปลานี่หมกแซ่บ โอ้ยกุ้งฝอยแม่หลายเนาะ
อื้อไปเรือนสำบายหลายก็จั่งซี้แหละ
ในกุ้งเอ้ย ปลาซิวตัวใหญ่ๆ
มีคนน้ำดึกพุ่น น้ำตื้นหลายก็คือเก่า
เก็บผักกันผักอหย่างผักเกษตรเกษตรน้ำ แต่ว่ามันบ่ค่อยมียอดบ่มีฝน งามอยู่เด้ เก็บไปกินกับป่น ยอดผักบุ้ง ผักบุ้งหน้าแล้งก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ผักปลอดสารพิษ ก็พอได้อยู่ค่ะผักผักบุ้ง เดี๋ยวเก็บผักกัน งามอยู่เด้ เหี่ยวจักหน่อยเดี๋ยวไปใส่น้ำมันก็ฟื้น เพราะว่าแดดมันร้อนจัด แล้งอีหลีอีสาน อืมยอดกำลังป่งถ้าฝนตกจักเทื่อหนึ่งนี่คือสิยอดงามอยู่จ้ะ พี่บ่ต้องซื้อต้องขายเนาะจ้ะ กินกับตำบักหุ่งก็ได้ แซ่บ ปลอดสารพิษ ยอดกำลังตึงออกเนี่ย ยอดสั้นๆ เป็นผักบุ้งแดงเด้อจ้ะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ แจ่วป่นก็แซ่บ ผู้ใดบ่กินดิบอะลวกจักหน่อยจ้ะแซ่บคือกัน ผักอะจ้า ได้พอกินจ้ะได้ผักหุ่ง กับปลาซิว พอหมกหนึ่งนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ อันนี้พระเอกนางเอก ไปละ